สบายดีพี่น้อง สบายดี FC ที่ฮักแพงสุขุสุคน สบายดีบ่าวดาว
สบายดีพี่น้อง
ป้าเธอมื้อนี้บ่าวดาวเพิ่นก็มาเฮ็ด
มาคือเก่าพี่น้อง
เกี่ยวข้าว เออ เกี่ยวข้าวว่ะ มัดข้าวพี่น้องเอ้ย โทษ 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 มามัดข้าวคือเก่าเพิ่นว่า
บ่อนนี่นะ
โดย มาประจำเนาะ โดย มัดข้าวมัดน้ำพี่น้องเอ้ย ของบ่าวดาวบ่ทันได้เกี่ยวง่ายบ่เนี่ย
หากะสิก้มหน่อยหนึ่ง
โดย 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 ป้าติโต สบายดีครับผม
โอ้ งัวน่ะมาเตะไป
ซ้ำซีอันยายเนาะ ห่วงเข่าก็ได้ โอ้ย ป้าดโถพี่น้องเอ้ย พ่อน้องเทนเพิ่นเอาข้าวมาตากไว้เพิ่นว่า
ครับผม
มาแต่สุรินทร์ บ่ได้มามัดข้าวเกี่ยวข้าวนะ
โอ้ ส่งตรงมาจากสุรินทร์ โดย
นานๆทีครับผม
จักต่อพี่นกมาเนี่ย
สองต่อ สามต่อ
สามเนาะ ต่อที่สามพอดีไปลัดเอาอยู่ด่านเนาะ
ครับ
สั้นน่ะเป็นสี่ เพราะว่า
มาเองสี่ก็มาถึงนี่ค่ะ
มาฮอดมุกดาหารนี่ก็เข้า บขส ครับผม
ครับผม
แล้วก็จาก บขส เข้าออกมาอีก ใช่ มาลงอยู่หน้าด่านนี่
นั่นแหละ ไปด่านแล้วขึ้นลงขึ้นลงอยู่นั่นแหละ
แม่น เที่ยวขึ้นเที่ยวลงอยู่ โดย
ก็จะข้ามมาถึงนี่ได้
กว่าจะข้ามมาถึง โอ้ บ่แม่นของง่ายเพิ่นว่า
สองด่านแล้ว
โดย โดย สบายดีพ่อน้องอาร์ตี้ พ่อน้องไก่ทอง โอ้ย ว่าผิด โทษ โทษ โทษ
น้องอะไรกันแน่
ไก่ตีทอง
น้องไก่ตีทองเพิ่นว่า
ตีทอง
<laughs> โดย
น้องไก่ตีทอง
น้องไก่พี่น้องเอ้ย ซอยกันพี่น้องเอ้ย คนละไม้ละมือ มื้ออื่นได้ปั่นได้เพิ่นว่า เอาใครเอ้ย ได้เฟืองไปฮุบเอารถมาให้งัวเจ้า หากยันบ่กินอยู่ งัวเจ้าบ่หิว งัวข่อยเนี่ย โอ้ย มันน้อยโพด
มันหมักปะนั่นบ่
มันหิว ไอ้เข็ม มันหมักดอก มันหิว <laughs> โอ้ย มันหมักดอก มันหิว เออ โอ้ สบายนั่นน่ะ
มันหิวนะมันกินอะลี
โดย โดย โดย
ไปหากินมันบ่มีหญ้า มันยังมันกลับมา มันโผล่
มันเลยโผล่มาฮอดเที่ยงแล้วกินเฟืองเนาะ แต่ว่ายามฝนเพิ่นบ่หิวบ่กิน
คันมีหญ้าเขียวแล้วโลดมันบ่กินแล้ว
แม่นแม่นแม่น โดย สบายดีคือล่ะ
งัวใครบ่กินเฟืองนะ
งัวบ่าวดาว
มีเฟืองยามนี้ กินแต่ยามแลงเฟือง ยามหญ้าแห้งแล้วมันกินเฟือง
ยามหิวหญ้าว่าซั่นซะ เลยกินเฟือง
ยามนี้บ่หิว
ยามหญ้าหลายเธอบ่กินได้อันเฟืองน่ะ
ยามนี้ ยามนี้หญ้าบ่ได้อึดแล้วบ่กิน
แม่น
อันนี้น่าจะบ่มีให้กิน
กินว่าซั่นนี่นะ
กินยันแต่บ่มี มีอีกไหมวะ
เบิดบ่ทั้งงัวทั้งควายเรียบร้อย
โอ้ย
จักก้อนก็อัดไว้นะ
เหมือน 200 พุ้นแล้วบ่
ยังไม่กินหรอมั้ง 200
200 ก้อนบ่ได้บ่ดาวเอ้ย
ทุกหัวเล่งควายมันเห็นก็กินหลาย
แม่น
เพิ่นกินบัวไอ้บัวเขา
บวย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 โลดได้
อันนั้นมันกินนั่นนะกับมื้อละก้อนก็บ่พอ
บ่พอได้ มื้อละก้อนบ่พอ
บ่พอแล้ว
ปีนี้บ่อัดแล้วลุงเพิ่นว่า
เพิ่นบ่อัดบ่ปีนี้
เฮ็ดเป็นกองไว้แล้วบ่
กองไว้เด้ แล้วก็เอาเขานำ แล้วก็ปากองไว้ให้เฮ็ดเฟืองออก
คือการอันนี้ก็ยังสิบ่อัดคือกัน
มันเสียหลายเนาะ
อัดแล้วมัน
โดย
มันหมุนเสียหลาย
เสียหลาย เสียหลาย
คันเอาปาไว้ในกองว่าเฮ็ดเฟืองก็ได้กินบัดนี้
นั่นบ่บ่ดาว เออ
คันว่าอยากให้มันกินเฮาก็ซื้อผ้าอันนั้นมามุงไว้ เพราะว่าบ่ให้มันเปียก มันก็ได้กิน
โดย
ยามน่ะ
มันก็บ่แม่นสิเน่าง่ายเนาะ
หากส่วนหลายก็ได้มันกินแล้วมันสิย่ำแต่ยามแลงให้เรียบร้อยแล้ว
มันสิเบิดก่อน
คันนั้นให้มันกิน มันกินยามแลงมันก็หมด
ห้าหกทั้งสาวเอื้อยพี่น้องเอ้ย
มัดข้าวสามัคคีพี่น้องม่วนได้
โดย ม่วนม่วนม่วนพี่น้องเอ้ย ซอยกันคนละไม้ละมือเพิ่นว่า
คือบ่ไปนาบ่าวลุยจักขา เออ เอามีนาบ่าวลุย
มีแหละ ซับหน้าซับหลังน้องลุยน่ะยังว่า
กับผู้สาวเพิ่น
เออ กับน้องแคน
บ่ได้ว่าเกี่ยวคนละข้างนะ ใครได้วะ เกี่ยวข้างซ้ายกับข้างขวา
เออ นั่นแหละ ปงนะยังก็ว่าปง แล้วแต่
หากอยากปรุงนำกันได้คนละเรื่อง
เออ แล้วแต่สิปรุงไปเลยยังว่า
แล้วแต่สิปรุง
โอ้ย ขอจะว่า สาวเอื้อยเป็นผู้โฮมพ่อนเข่าให้พี่น้องเอ้ย โฮมกำเข่า เป็นคนรวมกำเข่าให้ เพิ่นปั้น ข้อยก็สิมาแก่เอาอยู่จักรถสองรถ ไว้ให้งัวข้อย
รถเดียวในมื้อหนึ่งมาเฮ็ดเรียบร้อยอยู่บ่
บ่เบิดดอก
บ่เบิดบ่
ได้ก็ใคร แก่เอาหลายๆแล้วเนาะ โดย โดย โดย
งัวเรามีบ่อนผูกมาแล้วเด้
แม่น
ปัดทุกเมื่อวานนี่คือว่าบักหลายๆหนึ่งเนี่ย บัดนี้มาเบิ่งในคันเกลี้ยง
เกลี้ยงได้บ่ดาวเอ้ย
โอ้ย มันหิวหอด
มันน่ะแถวเทิงเฮาบ่มีนะ มันเล็มกิน
ใครแต่มันบ่แค้นเนาะ
แม่น
มันคนกะโอ้ย
ใครแต่บ่แค้น
หิวมาเป็นแต่ละเดือนเลยนะ แต่สิกิน
มันก็ได้อันกินอาหารแซ่บเนาะ แม่นแหละ แต่กระบาบกับมัน
เรียกร้ายมันก็
เฮาบ่คุ้มเนาะ ของบ่าวดาวมีจักโตเดียวนี่
10 พอแห้งละ 10
ทั้งน้อยทั้งใหญ่นะ โอ้โห บ่น้อยแล้ว 10 นี่
เจ้าได้น่ะ
ของข่อย 21
ป๊าด มันไปกินหยัง 21 น่ะ
ก็นั่นแหละยังว่า เล็มนั้นหน้าเหือนั่นแหละ
มันย่างไปย่างมา มันกินเนี่ย มันสิบ่เหลือหยังเลยนะ
ย่างไปย่างมากินเล็ม จะว่าเอาเฟืองไปให้นำนะ เฟืองให้มื้อละก้อนบ่าวดาว
21 โตนะ
แม่น
เฟืองมื้อละก้อน
มื้อละก้อน แต่ว่าอันส่วนละในคอกนะ 19 ตัว ข้อยออกมาเลี้ยงอยู่นอก งัวเถิกนะสองตัว งัวขุนตัวนั้นนะ ทอมจูงกินหญ้าตัวนั้นนะ
ขายแล้วปักอันมัน
ยัง ยัง
ดองๆ ไปเจ้านะ
ยัง อันตัวขี่หลังเขานะ ขายแล้วตัวนั้นนะ
ได้เท่าไรโมขี่หลังนะ
สองตัวได้ 39
เออ แสดงว่าช่วงนั้นมันก็ยังราคายังพอฟัง
ธรรมดา
ยังเป็นราคา
ยังเป็นกว่าช่วงนี้
ช่วงนี้โอ้ยบ่ได้ดอก
บ่ได้ บ่ได้ ช่วงนี้บ่ได้
ได้ 39 พุ้นน่ะ
39 ได้
โอ้
ชั่วโมงนี้ได้แต่ 34 แหละ เต็มที่
34 ก็ยังกินเนี้ย
34 คิดยากแล้ว มันบ่อยากมีผู้ซื้อซ้ำ
เขานอนว่าเขาให้ 17 จะบักตู้แล้วนะ
เออ
มาคู่มื้อนี่ 13 ยังคิดยาก
แม่นนั่นแหละ 13 ก็แนวเขาเอา มันลงคู่มื้อนี่นะ
ราคาบ่ดี
แม่น ฟังทางนี้อาจสิเป็นห้องอันปาวีพี่น้องเอ้ย ของเจ้ขายหมู เขาเพิ่นงามเด้เนี่ย สิมัดอยู่ประมาณได้ละ สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด แปดไฮ่พี่น้องเอ้ย แปดไฮ่ คันสีแล้วก็สิเช็คเบิ่งอีกทั้งแถวกกม่วงเนาะ เกี่ยวเช้าวานนี่ ถ้าว่าแห้งกะสิมัดไปเลย คันบ่แห้งกะสิพัก คันว่าแห้งกะสิมา กะสิมัดเลยแถวนั่นแหละ แถวกกม่วง แถวเกี่ยวตอนเช้าวานนี่นะ ล้านปลาย
มันก็บ่ได้แพงเนาะ โลละ
โดย
เรื่องหมูน่ะ ข้อยมักกันแบบที่แบบว่าจะได้เผาน่ะ เผาแบบเขาจะเผาเลย บ่ให้เอาน้ำฮ้อนลวกนะ แบบว่าเผาน่ะนะ
มันหั่น
ซี้นมันสิแน่นแหละ ซี้นมันขาวแบบหอมเป็นปี
<laughs>
ที่ว่าลวกเลย จักมันเป็นอะไร
เอเลียอยู่บ่
เอเลีย แซ่บเลยแบบเผาน่ะ
เออ เผาแซ่บนั่นแหละ
เขาจะเอาเฟืองรถน่ะเด้ แบบ โอ้ แบบคักของกันเด้อ
หนังมันก็คักเนาะ
หนังก็คัก
กรอบได้
กรอบนอกนุ่มใน
เจ้ามันเป็นชีสได้
เป็นชีสบ่ล่ะ
โอ้ย เป็นชีสได้เท่าเด็ก
นั่นนั่นบ่
แพ้ก็แพ้ไปเด้อ
เดี๋ยวเดี๋ยวเบานี่ นี่
นั่นบ่
โอ้ย เบิ่ง เดี๋ยวลอย นี่นี่นี่ แต่ยังนุกอยู่นะ
สองตัว
เด้อ น่ะ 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 เต้นออกนอกนะ
นี่ตัวหนึ่ง
เออ โอ้ พอได้ขัวย้อนอยู่เลยนี่ นั่นนั่นนั่น เอาไหมลอย โอ้
โอ้ย
เขาเคย
งวดตัวหมูตัวบักใหญ่ๆ หนึ่งวะ
หมูเขาเคยหมูตัวเราอันนั้นนะ อันนี้จะไปบักใหญ่แล้วเจ้า
ของไผ
ขัวอยู่เด้
จักโลของบ่าวดาวนะ
ตัวใหญ่นะดีเลยนะ
ใหญ่แหละ
<laughs> แม่น
ไหนหมูขอบเคยเพิ่นนะ
อะไรโว้ยใคร โอ้
ตัวน้อยๆ
ตัวน้อยๆ เสียหน้าเนาะ แม่น บะ เขาชื่อว่า
คู่แขวกันเลย
นี่ว่าบ่าวดาว เฒ่าแก่เพิ่นจะบะ ว่าเคย เขยบ้านอันนี้คักขนาด เขาเจ้าสิว่า เขาเจ้าสิยามได้ไหม เขาเจ้าสิอยากได้มาได้เขยบ้านอันนี้ได้ไหม
บางคนน่ะ อันเป็นแต่ฮี
แม่น
ที่เขายังเอาอีอี อยู่ว่าย่อย
ยังบ่ออกนมจ้ำ
ยังบ่ออกนมซ้ำ
บ่าวดาวนี่ระดับ 40 บ่
แก่มาจะรถจักรมันดีดจน
ว้าโธ่
รถจักรจนสิหงายท้อง
โอ้ สิหงายท้อง
<laughs>
แก่รถจักร
โอ้ เขาเจ้าว่า เขาเจ้าก็สิบอกลูกหลานเขาเจ้าแล้วไปเอาผัวบ้านอันนั้นเด้อ เขาเจ้าว่า
เออ น่าจะกินหมูใหญ่
แม่น เขาจะกินหมูใหญ่ <laughs> แม่น หมูขอบเขย โอ้ ได้ใจขนาดแล้วอ่ะ จน
ใหญ่เลย
จนเหลือ ว่าซั่น เฒ่าแก่มา
ไปได้ไปในคอกเขา เขาก็แบบ มีส่ำนี้แล้วอะ คันสิเอาตัวนั้นก็เอา บัดแนมเบิ่งตัวนั้น บัดค้าเกิดบ่ทันหย่านมยังแหงนนมแม่อยู่ที่
เออ
บ่รอดดอกว่าคะแนนนี้
พอดีเสียหน้าเนาะ
เออ แนมไปตัวนั้น อ้าว บักนั้นตัวใดว่าซั่น 2,000 ปลาย อ้าว บักนี่แหละ
จัดเด้ เออ ครับเด้อ ส่วนหลายหมูขอบเขยเขาเจ้านี่สิประมาณ 700-800 พี่น้องเอ้ย ถ้าว่าราคาขึ้นเนี่ยก็ 1,100 บ่าวดาวจัด 2,200 ไปเลยว่าซั่น
<laughs>
บ่มีต่อ หมูก็ใหญ่อีก
บ่เท่ากับเจ้าโคตรทั้งนั้นครับ บ่มีคำเว้า
บ่แล้ว บ่มีคำเว้าแล้ว
เพราะว่ามันเกิน
มันเกินเนี่ย หมูใหญ่
หมูใหญ่
บ่จักแนวสิเว้าเราอะ
กินหมูใหญ่แล้วมาเด้อ มาเอาผัวทางพี่
แม่น มาเอาผัวสายนี่เด้อ
นี่เขาบ่เฮ็ดเอาได้หมูน้อยๆ แน่
แม่น
อ้าว ทำไมงั้นล่ะ
<laughs>
อย่าว่าได้ว่ามันเขาเอาเพราะว่าหมูน้อยใหญ่แต่ของบ่าวดาว
<laughs> ลุบอีกบ่ <laughs> บ่ได้เด้อเนาะ
ลุบเลย
อ้าว พี่น้องเอ้ย อ่อนหัวม่วนกันเนาะ เอาไว้ส่ำนี้ก่อนพี่น้อง คลิปนี้ เอากะสิมัดข้าวซอยเพิ่นก่อน ขอบคุณขอบคุณหลายๆ พี่น้องปองปายสุขุสุขคน ไปพ้อกันใหม่คลิปหน้าพี่น้องเอ้ย สำหรับคลิปนี้สบายดี สบายดี